ครับตัวนี้ก็เป็นรอกคุณภาพอีกตัวหนึ่งนะครับ จาก Shimano นะครับ เป็นรอก Navi 3000R นะครับ ตัวนี้เทียบเท่ากับ BG ก็ประมาณ BG 13 นะครับนี่ เป็นรอกใช้ตกหน้าดินครับหน้าดิน หน้าดินสปิว นี่หมุนลื่นๆครับ ลื่นนิ่งๆเงียบๆนะครับ นี่ ครับ เสียงเบรกท้ายดังฟังชัดเลยนะครับ เสียงเบรกท้าย หนักๆ หนักเบรกหนักๆเลยครับนี่ เบรกไปได้เยอะ หนักๆครับหน้ารอกดีดแข็งแรงดีครับเนี่ย ค้างตึบ ครับ รอกก็ยังถือว่าสวยอยู่นะครับ ข้างในเปิด spool ออกมาก็สะอาดสะอ้านดีครับ แกน ใสๆนะครับ แกนไม่มีสนิมนะครับนี่ใสๆเลย ครับ roller หมุนทำงานนะครับ roller ขนาดใหญ่หมุนทำงานอยู่ครับ เห็นไหมว่ามันหมุน เนาะผมจะให้ดูชัดๆหน่อย หมุนนะครับ roller หมุน knob หมุนลื่นๆครับ knob ตัวแข็งก็พับเก็บได้ ล็อกคลายล็อกอัตโนมัติหมุน ครับสาวก รอกเบรกท้ายไม่ควรพลาดครับรอกดีๆครับ สายหน้าดิน หาไม่ค่อยได้นะครับ สภาพแบบนี้สวยๆ ครับ ให้ดูเนี่ยตัว spool ก็ มีคราบจางๆบางๆบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ spool นี่ครับ ก็เอาไปใช้งานกันเนาะ3 ball bearing ครับ หมุนแบบ ลื่นๆเลยแหละ ท่านใดสนใจก็เช่นเคยครับ ทัก inbox เข้ามานะครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ไม่ได้ว่าจะให้ inbox มาเพื่ออะไรนะครับ ป้องกันมิจฉาชีพทักไปก่อนเท่านั้นเองนะครับ ฝากไว้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นค่าตัวไว้บนหัวโพสต์แล้วกันเนาะครับ สวัสดีครับ